ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับพ่อผมคือเกาเชฟนกแก้วสายฟูดการกินบ่เฮ็ดให้ใจมากับช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็ฝากเพจแร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเฮานะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ วิธีการกำจัดหญ้าคือเก่านะครับ อันนี้เป็นแปลงนะครับนานอกนะครับ ทั้งเบิดแปดไร่นะครับ พี่น้อง แปดไร่ วานเมื่อวานนี้ครับรูปเทือกแล้วมือก่อนวานเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับเป็นข้าวพันธุ์ ซี พี สิบหก นะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับ ซี พี สิบหก นะครับข้าวเม็ดสีแดงนะครับ เปลือกหนานะครับ แต่ก่อนเห็ดสองไฮนี้นะครับที่เห็ดพันธุ์นะครับมีไฮนี่ กับไฮนี่นะครับก็เลยเอามาเฮ็ดนาปังต่อนะครับ พี่น้องสำหรับวิธีกำจัดหญ้านะครับของช่องเฮานะครับที่มานำเสนอแนะนำพี่น้องนะครับ ให้เฮ็ดนะครับ เพื่อสีบ่เป็นการให้พี่น้องเสียเวลาครับกำจัดได้ดีนะครับ ทดลองเองกับมือนะครับ มาเบิ่งตัวยากันเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับพี่น้องตัวยานะครับ ก็มีคือเก่านะครับ เพทิลาคอนะครับ พี่น้องเพทิลาคอ หนึ่งลิตรกะ ฉีดได้อยู่สี่ไร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ทั้งเบิดแปดไร่นะครับ ก็เลยใส่สองขวดนะครับนี่ เพทิลาคอนะครับ แล้วก็ยาคานะครับเป็น สารนี่ครับ พีน็อกซูแลมนะครับ พี่น้องพีน็อกซูแลมนะครับ เป็นสารกำจัดวัชพืชกลุ่ม บี นะครับ กลุ่ม บี ผสมกับกลุ่ม เค สาม นะครับ พี่น้องนี่ครับ ก็สิได้ เป็นเทิงคุ้มทั้งขานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ถามว่าเป็นหยังเขาเพิ่งวานได้มือสองมือเป็นหยังก็ใส่ยาขานะครับ เดี๋ยวสิตอบให้ชัดเจนเลยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้นะครับ ก่อนเฮาสิทำเทือกก่อนเฮาสิเอาน้ำใส่น้านะครับใส่เวลาเทือกสิเลี้ยวนะครับเทือกสิได้วานนะครับใส่เวลากับประมาณ หลังเทือกกับเจ็ดมือหลังเทือกกับสี่ห้ามือนะครับ สำหรับเม็ดหญ้านะครับบ่ว่าสิเป็นผือไข่เขียดนะครับ กกขนาดกกซ้ายนะครับผักปอดเทียนนานะครับหญ้าเขานกนะครับถึกน้ำนะครับมันก็จะทำการงอกนะครับแต่ว่าเราไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันงอกอยู่ในดินนะครับก็เลยต้องใส่ยาฆ่านะครับแต่ว่าพวกนี้เป็นสารดูดซึมนะครับ ฉีดลงไปเลยนะครับพี่น้องนี่ทำการฉีดเลี้ยวนี่พี่น้องเบิ้ง นี่เห็นบ่ หน้าดินก็สิเป็นสีนี่ครับน้ำขาวๆเลยนะครับนี่ต้นน้ำยานะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ แนะนำให้พี่น้องใส่เลยดีครับเมื่อวานนี่เพิ่งว่านไปนะครับพี่น้องนี่ เขาก็เพิ่ง ยังเพราะนั้นได้แตกตาตุ่มนะครับพอติดหนาวนะครับพี่น้อง อันนี้เขา เปลือกสีแดงนะครับแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับแช่น้ำสองคืนนะครับเอาขึ้น คืนหนึ่งหรือสองคืนก็ได้นะครับคันอากาศเย็นๆจังซี่นะครับเวลาหวดน้ำนะครับแนะนำให้ใส่น้ำอุ่นนะครับพี่น้องน้ำอุ่นเขาสิออกออกออกนอดีนะครับ เอาน้ำอุ่นๆนะครับบ่เป็นน้ำร้อนนะครับน้ำอุ่นนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ว่านกะค่อนข้างที่สิ ที่อยู่นะครับเพราะว่าก็คือเก่านะครับปีนี้ใส่สองถังครึ่งต่อไร่นะครับหรือว่าเสาหากิโลต่อไร่นะครับนี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับนี่ครับนี่ทำเองนะครับทุกขั้นตอนเลยพี่น้อง บ่ได้จ้างเอี้ยงนะครับทำเองทุกขั้นตอนบ่ว่าสิเป็นไถนะครับ ยำนะครับรูปเทือกนะครับ นี่ครับ รูปกะ ปรับกะบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะครับ เพราะว่าเทือกก็เพิ่งเคยเฮ็ดปีนี้ปีที่สองนะครับเห็นแต่ภาคกลางประเทศนะครับก็ร้อย ลองมาใส่เบิ่งนะครับคือถือว่า ได้ผลนะครับนี่ครับรูปเทือก แปลงยาวอันล้านเลยพุ่นนะพี่น้อง นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับอันนี้ อันนี้ทั้งเบิดกะแปดไร่นะครับของผมนะครับเป็นเขาเอ่อ เขา ซี พี สิบหกนะครับเดี๋ยวสิว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแปลงข้างๆของแม่ป้านะครับใส่รถไถใหญ่เฮ็ดนะครับเป็น ซี พี ตองแปดนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งพุ่นนะ นี่ครับ เป็นยังค่อยฉีดตอนเขาอายุศูนย์ถึงสี่มือก็คือนี่ครับมันเป็นขี้ตมนะครับ แต่ว่าวิธีการยำยำจังไดจักรอบก็ได้นะครับขอให้มันเป็นเลนเป็นตมนะครับพี่น้อง นี่ คือฉีดไปละนะครับนี่ นำอจอไอแจงสิดีขนาดเลยนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งที่แปลงข้างๆนะครับ ของแม่ป้านะครับเป็น ตระกูล ซี พี คือกันนะครับกับซื้อพันธุ์เขาน้ำผมนะครับเป็น ซี พี ตองแปดนะครับ ของผมเป็น ซี พี สิบหกนะครับ อันนี้แปลงของแม่ป้านี่ครับ นี่อันนี้บ่ได้รูปเทือกนี่คือใส่ รถไถคูโบต้าใหญ่ เฮ็ดนะครับเฟืองนี่บ่ต้องพูดถึงพุ่นนะ อันนี้ข้างนี้ใส่รถไถน้อยเฮ็ดพี่น้องนี่ครับเฮ็ดเองกับมือรูปเทือกเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างทุกขั้นตอนพี่น้อง นี่ครับ ทั้งเบิดกะ แปดไร่นะครับอยู่นี่นะครับ ถามว่าที่ว่าเขานี่ถือว่าที่นะครับ ปกติผมก็ใส่ประมาณยี่สิบกิโลต่อไร่ถึงสองกิโลนะปีนี้ก็ขยับขึ้นมานะครับเป็น สองห้ากิโลนะครับหรือว่าสองทางครึ่งนะครับต่อไร่นะครับลองเบิ่งนะครับ เพื่อมัน ได้เข่าหลายนะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้พูดนะ พื้นเป็นสีขาวเลยถือ ยาคุ้มนะครับ เป็นยังผมค่อยเลือกใส่สารเพทิลาคอนะครับพี่น้องก็คือว่าล่ะครับมันสามารถเอาน้ำท่วมยอดได้นะครับ เขาบ่ตายนะครับแต่ว่าขอให้น้ำใสนะครับ คันน้ำขุ่นนี่ท่วมยอดบ่ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ พูดนะยาวอัดลาดเลยครับแปดไร่แต่ว่ายาวขนาดย่างเป็นกิโลพี่น้อง โดนบินขึ้นบินลงก็โอ้ย นี่ครับ เปลืองแบตขนาดพี่น้อง นี่ บน นี่ครับ เดี๋ยวอีกประมาณอากาศอุ่นๆก็น่าสิ ทางนอนะครับเพราะว่ามันอากาศเย็นนะครับตอนนี้อยู่จังหวัดหนองคายนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็มีลมค่อนข้างที่สิแรงนะครับ ความเร็วลมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอยู่อัน อยู่หนองคายครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง นี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังบ่ทันได้ตัดตุ่มปานนี้นะครับเขานะครับ นี่ครับ นี่ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ เป่งน้ำใกล้แห้งเบิดแล้วครับมันล้มพี่น้อง ล้ม พูดนะเบิ่ง อันนี้เบิ่งอันนี้คือยานะครับ ลงดีว่าดีพี่น้องเบิ่งพื้นจนขาวนะครับ อัตราการใช้น้ำก็อยู่ที่ สี่ลิตรห้าลิตรนะครับต่อไร่นะครับพี่น้อง ใส่หลายก็บ่ได้นะครับ เปลือง เปลืองแบตนะครับพี่น้อง นี่เบิ่ง พูดนะ นี่ พูนยังไปฮอดพุ่นพุ่นครับแม่บ้านผมกำลังไปสำรวจนี่น้ำเพิ่งเป่งออกเมื่อวานนี้ครับเอาเจาะไอ้แกะอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งแปลงทดลองอีกไอ้ไร่หนึ่งนะครับลองเฮ็ดนาปังปีแรกคือกันนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับใส่ ซี พี สิบหกนะครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ